ครับวันนี้กับผมนายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ พร้อมกับ ทางประธานบริษัทประชารัฐพัฒนานะครับ คุณจรัสนะครับ วันนี้ในนามของ ศิษย์เก่ามหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน นะครับ ช่วยร่วมกันบริจาคเพื่อ สู้ภัยโควิด -19 นะครับในวันนี้แล้วก็โดยเฉพาะของธรรมศาสตร์เอง เราก็จะเอาเงินบริจาคพวกนี้ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหลายนะครับ รวมถึง เป็นกำลังใจให้กับพวกที่เขาเรียกว่านักรบชุดขาวนะครับ ก็คือหมอและพยาบาลที่ทำหน้าที่ในการที่จะทำ สกัดกั้นการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้ ผมก็สองเรื่องนะครับในนามของศิษย์เก่าด้วยก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะประชาชนชาวจังหวัดพะเยาเองนะครับ ที่จะร่วมกันบริจาคตรงนี้ และที่สำคัญคือของมหาลัยธรรมศาสตร์เองก็ได้ทำเขาเรียกว่าหน้ากากโดยให้พี่น้องประชาชนของจังหวัดพะเยาเองเป็นคนทำนะครับ ซึ่งจะเพิ่มรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่อง รายได้ที่เราไม่ค่อยมีในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณ2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือขอขอบคุณทุกท่านที่จะบริจาคร่วมกับ ชาวธรรมศาสตร์ของเรานะครับ เรื่องที่2ก็ขอบคุณทางธรรมศาสตร์ที่ให้โอกาสกับทางจังหวัดพะเยาในการทำแมสอย่างนี้นะฮะแมสอย่างนี้เพื่อจะไปแจกผู้ที่ทำการบริจาคที่สมทบทุนในการ ที่จะสกัดกั้นการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างที่ว่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทั้งสองส่วนนะครับ ไว้ในโอกาสนี้นะครับ